เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกันในเกม Home Sweet Home Survive ในรอบที่ 3,989,099 ล้านทุย ไม่ใช่ โอเค ในรอบนี้ผมก็ได้ เงินพดด้วงมา 10,000 นะฮะเพราะว่าทางทีมผู้พัฒนาเกม Home Sweet Home Survive ได้ทำการแจกเงินพดด้วงนะฮะเป็นการแบบว่าค่าชดเชยในการอัปเดตบ่อยเกินไป แล้วผมก็ได้นำเงินพดด้วงนี้ไปซื้อ perk สมาธินะฮะให้กับน้องยูริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนแรกเนี่ยผมซื้อ perk ไอ้นี่มาแทนเว้ยซื้อ perk นักล่าสมบัติมาแทนนั่นก็เพราะว่าตอนที่ผมซื้อ perk ตาเหี่ยวมาเนี่ยเงินพดด้วงผมไม่พอที่จะซื้อ perk สมาธิผมเลยต้องจำใจซื้อนักล่าสมบัติมาแทนก่อนเพื่อทำให้เราสามารถนั้นเปิดกล่องหรือเปิดหีบไวขึ้นนะฮะ แต่ว่าถ้าผมเอา perk สมาธิเนี่ยมา combo กับ perk ตาเหี่ยวเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถทำพิธีได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะฮะจากที่ปกติมันช้าๆเนี่ยมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยเอฟเฟกต์ของ perk ตาเหี่ยวก็จะมีเมื่อทำการเช็ค skill เสร็จสมบูรณ์แล้วจะได้ค่าสถานะความคืบหน้าจะเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นเหมือนแถบสีเขียวหรือแถบ stamina สีเขียวในตอนที่เราทำพิธีเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้น ส่วน perk สมาธินี่จะเพิ่มโอกาสในการทำ skill check แบบสมบูรณ์เพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ สมบูรณ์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  เพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะก็คือเราจะมีโอกาสที่จะกดโดน perk skill ในการทำพิธีกรรมโดนบ่อยขึ้นนั่นเอง แต่ว่าในคลิปนี้ผมกะว่าจะมาเล่นน้องเบลซะหน่อย ไหนลองดูสิผมกะว่าจะซื้อ perk ให้กับผีเบลหน่อยนะฮะให้น้องเขาหน่อยน้องเขาแบบว่า ยังไม่มีอุ๊ยพี่เบลสวัสดีครับพี่เบล <laughs> คิดถึงพี่เหมือนกันนะแต่ว่าผมขอเล่นพี่เบลแล้ว <laughs> เล่นขอผีเบลดีกว่านะฮะเอ้ยผีเบลดีไหมวะผมมีผีพรายด้วยอะ แหมเรื่องไม่ถูกจริงๆว่ะ เอาไงดี ผีเบลดีไหม หลายคนอาจจะเบื่อผีเบลแล้วก็ได้เนาะผมลองเล่นเป็นผีพรายดีกว่าลองเล่นเป็นผีพรายดูมาเดี๋ยวผมกะว่าจะมาซื้อ perk ให้กับพวกผีหน่อยพูดผีหน่อยนะฮะผมไม่ค่อยมี perk ผีเลยมีแต่ perk ของเซอร์ผู้รอดชีวิตนั่นเองผมกะว่า จะซื้อ perk ดูดพลังกายนะฮะเมื่อใช้เป้าหมายเล็งไปที่ผู้รอดชีวิตอย่างต่อเนื่องจะลดพลังของเป้าหมายคือจะลดพลังของ stamina เป้าหมายลงได้นั่นเองผมก็ว่าอยากได้ perk นี้เหมือนอยู่เหมือนกันนะโอเคอ่ะ perk นี้ถอยมาเลย ตอนนี้เรามีเงินพ้นอยู่แค่ 9,000 นะฮะ น่าจะซื้อได้อีกสักอันหนึ่ง ไหนดูซิผมจะเอาอะไรดีนะลด cooldown ของทักษะเรียกใช้ลง 30% เอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่มันจะทำให้แบบว่า skill ติดตัวของผีพรายหรือภูตผีต่างๆเนี่ยมันจะแบบว่า cooldown เร็วขึ้น ผมเอานี้ดีกว่า เรียบร้อย มีเงิน 7,000 แค่นี้ก่อนนะฮะพอแล้ว เจอห้องสักทีโอ้โหบักติมเพียบเลย ตายแล้วเฮ้ยเราก็มีอันนี้นี่ว่าของตกแต่งเราก็มีเหมือนกันส่วนหัวนี่ ผมเพิ่งได้มาจากการสุ่มไหละโมบนะฮะเมื่อวานนี้ ตอนที่เขาแจกไหละโมบประมาณ25ใบนี่แหละผมก็สุ่มมาได้ ก็ถือว่าเจ๋งอยู่ เฮ้ยผมว่าชัดมันสตรีมเมอร์เกาหลีเปล่าวะ ผมดูจากชื่อแล้วมันไม่ใช่ชื่อคนไทยเลยนะเนี่ย ว่ะ เจอคนเกาหลีเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะ <laughs> ผมเจอคนเกาหลีหรือเปล่าแต่มันไม่น่าจะเป็นคนไทยอ่ะเพราะ น้อยคนนะที่คนไทยจะใส่ชื่อเกาหลีเนี่ยเอ๊ะเกาหลีหรือจีนวะเมื่อกี้จีนดิเนาะ เฮ้ยจีนหรือเกาหลีวะ <laughs> งงไอ้เหี้ยกูเหวอละ <laughs> ช่างแม่งแล้วกันเกาหลีจีนช่างแม่ง มา แต่ที่รู้ผมคิดว่าไม่น่าจะคนไทยแค่นั้นแหละ เอาละจะเล่นให้เต็มที่มา เจอคนต่างชาติว่ะ ต่างชาติเอเชียก็มานะมา ป้าบเขาให้ ทำลายตู้กันไว้
ฉันสิ ฉันสวยนะ
ฉันสวยนะเอ้ยมึงพูดได้ดีหว่าไอเวนเฮ้ยเมื่อกี้ผีพายพูดว่าฉันสวยนะแหมมึงเอ้ยเมื่อกี้อะไรเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่อุ้ยโอ้โหย มึงเปิดมาก็เอากูเลยนะไอเวน ไปไหนแล้วเห็นอยู่กับแวบก็แวบ ช่างมันนะฮะเราทำลายก่อน เราไม่รีบ ช้าๆได้พาเล่มงาม นี่ทำลายตรงนี้ก่อนเลยจุดที่แบบว่าคนไม่จะจู้กันบ่อย เราจะขึ้นไปชั้น2ดีกว่านะฮะ เขาจำได้ว่าชั้น2นี่จะมีนี่กำแพง ทำลายไป อ่ะเจอแล้วโอ้ยโดนไม่โดนเหรอวะโอ้โหไม่โดนเฉย เฮ้ยติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ ปล่อยไปนะฮะ อันไหนเห็นแล้วอุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนปะวะเมื่อกี้เหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โห จูเก่งจูเก่งเหมือนเรียนมาจูเก่งเหมือนเรียนมา
จูเก่งเหมือนเรียนมาเอ้ย
เอาไปไหนไปไหนไปไหน เอาดิเอาดิอ้าวปิดประตูปิดประตูตีแมวเหรอกูจะตีมึงนี่แหละลงล่างไปแล้ว โอ้โหยังไว เฮ้ยไวเหมือนกันนะทีมเนี้ย ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย โอเคเฮ้ยวันนี้เอาเดินผ่านหน้ากูเลย <laughs> มือเดินผ่านเป็นเพื่อนเล่นเลยไปไหนแล้ว เหมือนมึงรีบอ่ะอุ้ยโอ้โหมีดักมีดักแต่เราไม่ทันระวังมีดักแต่เราไม่ทันระวัง อะไรเฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้อย่างไรไม่โดนได้กระไร มางี้มางี้มางี้ อะไรอะไรเล่าอะไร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  อุ้ยไม่โดนไม่โดนเอาดิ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  อยู่เฉยๆไม่ชอบอยู่เฉยๆไม่ชอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ อ่ะ มาเปล่ามาเปล่าไม่มาไม่มากูทำร้ายต่อ โอเค อ๋อ มีวางทูบแล้วนะฮะเหลือแค่ปักตะปูปักตะไคร้ โอเค เอาละ มีคนเจาะตะปูไปแล้วหนึ่งคน หนึ่งวิธีตรงนู้นนี่เอง ไปฮะล่าดีกว่า เพลินเลยนะเพลินเลยนะ มึงเพลินเลยนะไอเวน ไม่โดน ไม่โดนเอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าจะออกจากท่อไวขึ้นนะออกจากท่อไวขึ้นเปล่าวะ เออน่าจะใช่ อุ้ยไม่โดนว่ะรีผีพายไม่ค่อยเก่งด้วยรู้ <laughs> เออโดนอยู่เอาละ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหโอ้โห เราใช้ perk ที่เราซื้อมานะฮะเป็นการใช้เป้าหมายเนี่ยจ่อไปที่ survival จะทำให้ stamina มันหมดเร็วขึ้นกว่าเดิม โหแต่มันก็ <laughs> หมดเร็วขึ้นแต่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เอามึงโดนมึงโดน ยังไง อ๋อตันตู้กูอีกเอาเข้าไปเออเอาดิเอาดิ อุ้ยไม่ทันเว้ยไม่ทันเว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำพิธีเพลินเลยนะมึงเพลินเลยนะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไปไหนอะมานี่ดิมาคุยกันก่อน ฮัลโหลมาคุยกันก่อนฮัลโหล ไม่โดนอีกแล้ว เก่งจังวะตีนี้ตีนี้มันไม่ธรรมดาตีนี้ไม่ธรรมดาตีนี้มันไม่ธรรมดาหุ้ยโอ้โห มีเร่ง speed เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ หุ้ยอีกแล้ว อุ้ยไม่โดนอีกแล้ววะโอ้โห ว่าจะจัดว่าจะจัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตามก่อนอย่างนี้ต้องตามก่อนอันแน่ โอเค โอเค มึงยืนกูปามึงยืนกูปากูจำไว้จำไว้ เออโดนอยู่โดนอยู่เอาละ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 ไปไหนไปไหนไปไหน อุ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยนิดเดียวเองนิดเดียวเอง โอ้ย พังตะพัง ออกนี้ป่ะนั่นไงหุยไม่โดนได้ไงนิดเดียวเองวะนิดเดียวเองวะ เออเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่โดน เออเอาดิเอาดิโดนปะวะน่าจะโดนอยู่นะโอ้โห แม่งเอ้ยมึงมานี่ เออโดนโดนโดน โดนอยู่โดนอยู่ไปไหนไปไหนเออเรียบร้อย ตายซะไอ้เวร เรียบร้อย ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เรียบร้อยฮ่าฮ่า ตายไปหนึ่งศพ เหลืออีกไม่กี่คนแล้วนะฮะจังหวะนี้ เฝ้าวิญญาณดีกว่าเราเฝ้าวิญญาณนะฮะ เฝ้าสองมีเฝ้าวิญญาณไว้ <laughs> มึงมาดิมึงมา มึงอยากได้ศพเพื่อนมึงก็เข้ามา เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอหาก่อน เอาดิแน่ๆมีย่องมีย่องมึงย่องทำหอกอะไรไม่ทราบครับ ตายเรียบร้อย เอาไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไอ้ติมมึงกวนตีนมึงกวนตีน มืออุ้ยโอ้โหหลบเก่งหลบเก่งหลบเก่งใครสอนมึงมาเนี่ยไอ้หลบเก่งเนี่ยเอาดิกูจุกอยู่ตรงเนี้ยอ้าวมึงไปไหนมึงไปไหนกูจุกอยู่ตรงเนี้ยแหละเอา เอาดิเอาดิกูจุกเนี้ยแหละเอา เอาดิเอาดิเอาดิ มึงไปไหนเอามึงหมดแรงหมดแรงหมดแรงจะสู้เอาให้หนีให้หนีให้โอกาสหนีก่อนให้โอกาสหนีก่อน โอ้เอา เฮ้ยไปไหนแล้ววะอ๋อทางนู้นทางนู้นหมอผิดทางโทษทีไปไหนไปไหนไปไหน อันแหน่อันแหน่เอาดิ เอาแน่มีสายย่อสายย่อคิดว่าย่อเหรอออกเอามึงออกทำไม เดี๋ยว เล่นต่อก่อนสิ อย่าเพิ่งออกไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งดิเฮ้ยนี่ผมเล่นไม่ได้เก่งเลยนะเนี่ยเล่นกากนะจะบอกให้มึง <laughs> ออกมึงออกทำไมไม่ทราบ
A few moments later.
อ้าว ตาย โอ้ มันไม่ได้ค้าง แต่ Survivor เขาไม่กดนะฮะ แล้วเวลามันน่าจะหมดประมาณนั้นเปล่าเวลาหมดแล้วเราทำพิธีไม่สำเร็จ ผีก็เลยต้องชนะแทนอะไรประมาณนี้นะมั้ง โอ้ โห จัดไปสิครับ500คะแนนโอ้โหแต่ละคนนี่38 211ไอ้211นี่น่าจะคนที่ยังรอดอยู่นะฮะเอาละครับก็ประมาณนี้สำหรับการ มาเล่น ผีพรายรอบแก้ตัวใหม่ <laughs> เพราะผมจำได้ว่าตอนที่ผมรีวิวผีพรายไปนี่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยแล้วก็ปล่อยให้เซอร์รอดไปคนนึงอันนี้ถือว่า เป็นคลิปที่จะมาแก้มือแล้วกันนะแก้มือในคลิปที่แล้วโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Foxtail Gaming กันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม